เลิกงานแล้วครับ <laughs> ยิ้มเลย สองขวดเลยบ่
อะไร นู่น ก่อนดูวันนี้ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ถือดีๆ ดิ
ได้ตูด
ช่างเชื่อมเหล็กข้างๆ
ได้ เพราะถ้าเป็นสี่เหลี่ยม แล้วสามเหลี่ยม แสงสะท้อนนั่นเนี่ย
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรนี่
ถ่ายตูด ถ่ายมวยเนาะ ถ่ายคนสูบบุหรี่ เออ คนออกจากปากไง
บอกกันด้วยว่าวันนี้ได้แค่นี้นะ
วันนี้ได้ก็ได้แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เยอะกว่านี้
พรุ่งนี้เละ
แรกไม่เต็มวัน
โอ้ย สามกลางไง ว่านู่น 10 โมง คือการมาถึงไง
ถึงไงกันเนี่ย
ไม่เอา นี่
เอ๊ะ
เชื่อมเธอรู้อย่างนี้เบอร์เล่น
เบอร์เล่นไงนะ
ถ่ายเองอ่ะ
จัน
โอ้ ครับ สวัสดีครับ นี่เลิกงานแล้ว
สวัสดีตอนเย็น
เริ่มจะเข้าโครงแล้ว
คือมาปัจจุบันจีนกัน
ง่ายๆ บ่
เลือดได้เลย
ทำไร
ปัจจุบันปี 6 โมง
พรุ่งนี้ถ้ามาก็ ถ้าเมย์ยังไม่มาเชื่อมรอเลยเด้อ เชื่อมอันนี้รอเลยจ้ะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำที่ยึดไว้หมดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ครับ ยึด ตอนนี้ก็ยึด หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างหน้าครับ นี่ ใส่เหล็กเสร็จเรียบร้อย ตรงเป๊ะ ฮะ ตรงครับ ตอนนี้ขึ้น ใส่ขอบข้างครับ นี่ครับ สวยไหมครับ FC ต้องตัดไหม ถ้าตัดครึ่งหนึ่งจะสวยไหมครับ ตอนนี้ มันจะลึกเกินครับ
ซื้อเหล็กมาเพื่อตัด
<laughs>
เพราะอะไรเพราะมันผิดแบบตั้งแต่ มันเลยต้อง เปิดออกข้าง
ลึก ตัดตัวนี้หน่อยผ่าครึ่งครับ แบบอยู่ในหัวครับ
แต่ร้านแนวซีนี่น่าจะพอ
ซ่อนลงเนาะ
ต้องไว้เราจะน่ารู้ ว่านอกประกบกันน่ารู้
พอดีไหมล่ะ
อีกหนึ่งสองสามสี่คู่
ใคร อยากกินเนื้อย่าง
สี่
เขาอยากกินเนื้อย่าง
ใครอยากกิน
ก็อ่ะแม่บอก
<laughs> อ้างพ่ออีกแล้ว
อาจจะเหลืออา
เอ้าก็พ่อบอกไอ้ก็แม่บอกเนาะ
จจะไม่พอ
นอกหลังหนู หนึ่งสองสาม
เหลือห้าต้น หรือสี่ต้นหน่อยสี่ต้นครึ่ง ต้นประกาศอนุ เราก็ขันกันนาตี อันนอกขันกันนานี่เลิกไตรตีนาซี
ค้างว่านี่เนาะขมุเนาะ โอ้เหลือเยอะอยู่ นี่จะยังดันอันนี้พื้นน้อยรวยเอ่ยก็ ไปกันเอาแต่งานข้างหน้ากับข้างหลังเอง
เราจะนะ พื้นที่หลังสุดเลย
หน่อย ไปเรื่อยๆครับ ทำปีหนึ่งก็ได้ถ้าฝั่งนู้นยังไม่มีงานก็ทำอยู่นี่แหละ
สักปีหนึ่ง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่
<laughs> ทำสีใหม่ไหมนี่
ไม่หรอ
หัวเก่งนะ ทำสีอะไร
สีชมพู
ฮะ
สีขาว
นี่ทำไมไม่ทำสีชมพู
ความเร็วเยอะ
ฮะ
มันกล้าขึ้นหรอกมดมันเยอะ
<laughs>
สีชมพูเลย
นี่เจ็ดเบียร์ให้พ่อหน่อยดิ
เจ็ดเบียร์อะ ริมกันดิ
เจ็ด เรียกชาเสียมบาน แต่ข้าประก็มี โอ้ นี่ครับขับคนเดียวนั่นนี่ ทั้งอูนี่แหละ
คนเดียวทั้งหมดเลย
อยากขับรถเกียร์ไหมลูก คันนู้นนะ
อ่ะ อืม
ขับขึ้นรถกระบะเลย
ไม่เป็น ไม่ได้รถกระบะขึ้นรถเกี่ยว
กดตาไว้แล้ว
โอ้ รถซิ่งไง
แต่จุดนี้ไป มีเพลงโทรสงัดเด้อนี่
สีรถเหมือนรถไทยเลย
เชื่อมดับพักตัวได้ รองไว้ มาเลื่อน
แต่
ของเชื่อมดับพัก
ก็จอตรานะ จอตรา จอดตลาดแล้วนะครับ ซื้อกับข้าว นี่ครับอยู่ที่ตลาด เลิกงานก็อยู่แถวๆกันนะครับ ก็ นี่ครับซื้อข้าวแป๊บหนึ่งครับ น้อยหนาใครเนี่ย
นั่นน่ะแม่
ไม่กินอ่ะ
แม่เอามา มันไม่หิวด้วย
ส้มโอเอามาก็ไม่กิน
แม่กินแล้ว กินนิดหนึ่ง ไหนวะ ย่างมา หมาล่า หมา ล่า
ดู ทำมันลิงเลย เอ้ย
โง่
มีทุกอย่างครับในรถ เบ็ดเบิดมีหมด พร้อม
มีหมดแต่ไม่มีทองนะจ๊ะ
<laughs>
ไม่คนน่ะ นั่นน่ะร้านนั้นเขาหมดแล้ว
ไหน
เขากินหมดแล้วน่ะขายอันดีอ่ะร้านที่บอก อร่อยแต่น้ำจิ้ม
ไม่ว่าอร่อยแต่น้ำ
หนูเคยกิน บ้านเสียงซับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกลับบ้านก่อน เชื่อมทั้งวันเลยครับวันนี้ แสบหน้า
แสบ ปวดตาด้วย